ถ้าเป็นมนุษย์ถ้าเป็นคนก็คือว่าโตแล้วถึงอายุ 40 นี่สบายแล้ว สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระแก่ใครนะครับสามารถที่จะดูแล ผู้ที่อยู่ในวงการเดียวกันใกล้ชิดกันทำงานด้วยกัน ได้อย่างดีเพราะฉะนั้นความมั่นคงนี่ถือว่า นี่คือความสำเร็จที่สำคัญที่สุด แล้วก็มีพลังคนที่ สืบเนื่องต่อเนื่องสืบทอดต่อทอด ได้อย่างชัดเจนแล้ว ซึ่งความหมายของมันก็คือว่าถ้าเรามีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังคน รวมทั้งสถานที่ทำงานเนี้ย เรา TDRI ก็สามารถที่จะสร้างผลงาน ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานอันนั้นคือความสำเร็จที่สำคัญที่สุดเราก็มีความประสงค์ที่จะให้ TDRI เนี่ยมีส่วนในการ พัฒนาเพราะว่าเราคิดว่าประเทศไหนก็ตามในโลกนี้ มันต้องมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้คิด เรียกว่าเป็น policy thinker นะฮะผู้คิดในเรื่องของนโยบาย ผู้ทำงานวิจัยทางด้านนโยบายเพื่อให้ความคิดนั้น มีฐานมั่นคงนะฮะมีคำตอบที่ชัดเจน ว่าคิดถูก สิ่งที่จะทำนะควรจะทำถูกมีเหตุมีผล ครบถ้วน เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการสร้างเป็นแหล่งความคิดเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกข้อหนึ่ง ของ TDRI ข้อมูลใดที่ออกไปจาก TDRI หรือคำพูดใดคำกล่าวใดคำประกาศใด ก็จะมีคนอ้างถึงว่าอันนี้เป็นความเห็นเป็นความ งานเป็นผลงานของ TDRI เพราะฉะนั้นความคิดอันนี้คือความสำเร็จอีกข้อหนึ่งเป็นที่ยอมรับ ชัดเจนนะครับทางภาคเอกชนเนี่ยก็เข้ามา รับประโยชน์จากความรู้จาก ความคิดจากการเผยแพร่ แนวทาง ที่จะพิจารณาปัญหาต่างๆจาก TDRI เนี่ยมากขึ้นเยอะเลยนะครับภาคเอกชนภาครัฐบาลนั้นมีอยู่แน่นอนอยู่แล้ว ในส่วนนั้น ที่เราตั้งมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราก็มีความประสงค์มีความหวังนะครับว่า มันจะต้องเป็นสถาบันที่ทำให้ เกิดการผิดพลาดทางด้านนโยบายเนี่ยน้อยสุด หมายความว่าควรจะเป็นนโยบายที่ดีที่สุดในเชิงประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม อันนั้นข้อหนึ่งแล้วก็ และป้องกันนโยบายที่ผิดพลาด นโยบายที่สร้างปัญหาต่อสังคมส่วนรวมเนี่ยให้มากที่สุด นะครับซึ่ง แต่ละระยะเวลาเนี่ยที่จะได้รับความสำเร็จมากได้รับความสำเร็จน้อยเนี่ยก็ต่างกันไป10 ปีมานี้เนี่ยตั้งแต่30 ขวบมา40 ขวบเนี่ยคนที่ รับรู้คนที่รับ ฟังรับรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เหมาะสมถูกต้องกับเศรษฐกิจสังคมของไทยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิมสรุปก็คือว่าระยะเวลาที่มี พลัง ทรัพยากรของเราที่มีเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เราสามารถที่จะเริ่มงานเองเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราพร้อมที่จะเข้าไป มีบทบาทเวลาจังหวะมันเกิดขึ้น คือแปลว่าระหว่างที่จังหวะยังไม่มีเราก็ทำงานให้ความรู้ไป จังหวะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเราก็สามารถ นำเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลง ให้ภาครัฐดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว